The Hotel Service นะครับ ห้องนี้อยู่ชั้น ห้า นะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ตารางเมตรนะครับ ระบบประตู Digital นะครับ ห้องนี้ ห้องนี้จะเป็นชั้นเดียวกับตรงส่วนกลางนะครับ พวกเครื่องซักผ้า นะครับ สระว่ายน้ำเด็กนะครับ ห้องสมุดนะฮะ ห้องนี้จะมีแอร์ทั้งหมดสองตัวนะครับ สภาพห้องก็คือตามนี้เลยนะฮะ ระเบียงห้องเนี่ยเห็นไปทางทิศตะวันตกนะครับ ในห้องน้ำจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวรถไฟฟ้านะครับ สภาพห้องก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ห้อง เอ่อ คอนโดที่นี่ค่อนข้างจะเงียบนะครับ จะ ไพรเวท นะฮะ คอนโดมีตึกเดียวนะครับที่นี่